สวัสดีเช้าวันที่ 28 นะคะ วันนี้วันที่ 28 หลังจากถูบ้านนะทำออกกำลังกายหน่อยนะคะ มาเดี๋ยวเราลองมาเทสกันดูเนาะก่อนที่จะไปหาหมอเย็นนี้ นะคะ ว่าเราจะได้กลับไปทำงาน หรือว่า อยู่บ้านต่อเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ แต่ก็อาการก็ว่าดีขึ้นนะคะพี่น้องคะ ก็ว่าดีขึ้นเนาะ ไอก็น้อยลง ไข้ก็ไม่มีแล้ว แต่เรารู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอะการเหมือนคน ครั่นเนื้อครั่นตัวยังอยู่นะคะ มาเริ่มกันอีกที มาเริ่มกัน ช่วงนี้ ช่วงดูแลสุขภาพก็ไม่อยากเอาโรคภัยไข้เจ็บ ไปแจกเพื่อนๆนะคะ สามีก็ นอนอยู่ข้างๆเราก็ปิดจมูกกันทั้ง สองฝ่าย อยู่ใครอยู่มันนะคะ เช็คลูกชายเช็คปู่แล้ว นางก็ยังโอเคอยู่เนาะ เรามาดูกันว่าหลังจากหายแล้วชีวิตเราจะเป็นไปยังไงนะคะ จะเป็นตัวน่ารังเกียจกับเพื่อนๆพี่ๆหรือเปล่าเนาะน้ำมูกก็แห้งนะคะ มาเริ่มกันเลย มาดูกันนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันเนาะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่า จะออกมายังไง เสียบจนจมูกเหวอหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มาดูใกล้ๆเลยค่ะ 4 หยด 5 หยดใส่ลงไปเต็มๆเลยนะคะพี่น้องค่ะ มาลุ้นกัน สาธุขอให้ตัวทีหายไปนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ผ่านนะคะผ่านนะคะ ลุ้นกันค่ะพี่น้องคะ อุ้ย ชีวิตช่วงนี้อยู่ช่วงลุ้น มึนหัวอาการเหนื่อยล้านะคะ ปวดกระดูกกระเดี่ยวนี้ยังมีอยู่เนาะ แต่ยายจ๋าก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ ปิดหน้ากากทำอาหารให้ลูกกิน ตัวยางเหนียว เที่ยวแต่อาบน้ำร้อนนะคะ ความรู้สึกว่าอาบน้ำร้อนแล้วเรารู้สึกสบายตัว มาลุ้นกัน รู้สึกว่าสีจางลงนะคะ แต่ยังอยู่ มันยังอยู่ มันยังอยู่พี่น้องคะแจ่มขึ้นแจ่มขึ้นเลย ยายจ๋า วันที่21เนาะ21ไปเก็บกระเทียมป่าใช่ไหมอาการดีหลังจากเที่ยงคืนไอ วันที่22ไปทำงานรู้แต่ว่าตัวเองไอไม่มีเสียงตอนเย็นกลับมาเทสนะคะ ก็เริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่22เนาะวันนี้ก็ ที่28นี่ก็ตก7วัน8วัน ยังอยู่ค่ะพี่น้องขาเอาไงอย่างนี้ทำงานได้ไหม เช็ควันที่28ยังเป็น2เส้นอยู่เลยนะคะพี่น้องขาแบบนี้ทำงานได้ไหมพี่น้อง <laughs> ก็เดี๋ยวเย็นนี้ไปหาหมอหมอว่ายังไงนะคะ เนาะขอบคุณทุกกำลังใจ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปอาบน้ำอาบท่าล้างหัวน้ำร้อนๆมีแหงนะคะไล่เจ็บไล่ไข้อยากให้หายไวๆจริงๆแล้วเราไปทำงานเราอาจจะได้ออกกำลังกายให้สดชื่นขึ้นก็ได้นะคะ เนาะฝรั่งไม่ยอมตรวจเขาบอกว่าฉันเพิ่งเป็นมาไม่กี่วันตรวจไปก็เสียเปล่ายังไงมันก็ยังอยู่ให้พ้นสัก7วันก่อนว่างั้น7วันของเขาก็คือวันศุกร์เนาะ เพราะว่าเขาเพิ่งสตาร์ทมาจากวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะมา4วันละ4วันละเนาะ ฝรั่งบางครั้งนะคะก็ไม่ได้มีอะไรเนาะอันเนี้ยก็เขาเรียกว่าลิ้นกับฟันเห็นเขาป่วยเราก็อยากจี้ ให้เขาดูแลอยากให้กินข้าวต้มอยากทำอะไรที่ให้เขามีแรงแต่เขาไม่ค่อยฟังเราก็ปล่อยนะคะชีวิตมันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องคะก็ยังดีมีเขาดูแลเราเราดูแลเขาชีวิตของเรายัง โชคดีกว่าอีกหลายๆคู่ที่เรายังมีกันและกันตอนเย็นแล้วหลังจากไปหาหมอมานะคะยายจ๋าก็จะได้อยู่ถึงวันที่1เนาะก็อาทิตย์นี้นะคะถึงวันศุกร์ก็อาทิตย์เนี้ยอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อที่จะดูแลตัวเองวันนี้เช็คปอดด้วยเพราะว่าไอแล้วมีเสลดเขาบอกว่าเสลดเริ่มออกดีแล้วนะคะ หมอบอกเนาะ พักผ่อนให้เยอะๆจะได้หาย การมี Positive ก็คือ2ขีดเนี่ยยังไปทำงานไม่ได้นะคะยังต้องอยู่บ้านอยู่ แต่ก็โชคดีวันนี้เพราะวันนั้นที่ไปหาหมอหมอนัดไว้เลยว่าวันจันทร์ตอนเย็นก็กลับมา control นะมาเช็คดูอีกทีว่ายังไงแต่ถ้าเกิดว่าไม่ positive หรือว่าไม่มี2ขีดแล้วก็ไม่ต้องกลับไปทีนี้เมื่อเช้า ยายจ๋าเช็คมันขึ้น2ขีดนะมันขึ้น2ขีดแล้วเขาเรียกว่าเรายังไอปากเรายังไม่มีรสชาติหัวเรายังหนักเวียนเขาก็ถามว่าเป็นยังไงถึงจะมี2ขีดเขาก็ถามว่า เธอรู้สึกเป็นยังไง ยายจ๋าก็บอกว่าเรื่องไข้ ไม่มันจะขึ้นมาเป็นยกๆเนาะบางทีเวลาเขาไข้ขึ้นเนี่ยเหงื่อจะยางเหนียวออกทุกครั้งเลยมันจะเป็นยกๆพักๆสามีก็เป็นเหมือนกันนะคะอันนี้ใครเป็นเขียนคอมเมนต์บอกด้วยเนาะแล้วหมอเราก็บอกหมอว่าฉันอาบน้ำเช้าเย็นเลยนะพอทุกครั้งที่รู้สึกไข้แล้วเหงื่อแตกเหนียวอ่ะปล่อยให้มันเหนียว พักนึงเนี่ยมันเราอยู่ไม่ได้เลยเราออกน้ำเขาบอกไม่มีปัญหาการอาบน้ำเพราะล้างน้ำร้อนเนาะเราใช้น้ำร้อนล้างตัวมันก็เหมือนเราเข้าซาวน่า นะคะ ก็มารายงานตัวก็หยุดจนถึงวันศุกร์ที่1เนาะใบหมอก็รวมทั้งอาทิตย์แหละเพราะเสาร์อาทิตย์เราก็ได้หยุดเนาะก็จะไปสตาร์ทใหม่ก็คืออาทิตย์หน้าทำงานนะคะพี่น้องขาหวังว่าเนาะ ก็หวังว่านะคะ จะดีขึ้นหมอก็บอกแล้วว่ามันก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะเพราะว่าของยายจ๋าเนี่ยแรกๆเป็นหนักหน่อยนี่คือคอมันเป็นหนามแล้วก็ไออย่างแรงมากเราเหมือนคล้ายๆว่าจะลง ปอดนิดนึงนะแต่ตอนนี้เขาก็ฟังปอดฟังอะไร นะคะ ไม่มีปัญหาแล้วเขาก็ให้ยาตัวฆ่าเชื้อมา สำหรับที่ว่าไอฆ่าเชื้อในปอดก็คือเกี่ยวกับเสลดยาไอพวกนี้นะคะมาให้เพิ่มวันนี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดต อาการวันที่ 28 มีนาคมตอนเย็นหลังจากไปหาหมอมาพี่น้องคะขอให้ทุกท่านหายเจ็บหายไข้เด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆคอมเมนต์ช่วงนี้นะคะทุกๆพี่น้อง FC ใหม่ๆทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายจ๋านะคะแล้วก็คอมเมนต์ข้อมูล ที่มาเพิ่มเติมมาแบ่งแชร์ชีวิตจริงที่เจอเนาะขอ เป็นกำลังใจและเติมกำลังใจเดินหน้าไปด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ